อุ้ยถูกแล้วพี่น้อง
แต่ชัดตึก
อู้ของแท้ครับเอาแล้วเอาแล้ว
แต่ชัดตึกไว้ไว้
เอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วนี่นี่นี่เรือนี่ อือเอาแล้วครับผม ปูด
โอ้โหใหญ่อยู่เด้อ
นี่ เฮ้ยได้อยู่โอ้ยเบ็ดหมานคันยาว อุ้ยคันตะโมเดี๋ยวได้รุดอะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะนะทุกท่านนะครับก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็วันนี้ พามาใส่เบ็ดนะครับไม่ได้ไปไหนไกลเลยอยู่หน้า หน้าหน้าบ้านตัวเองนะครับเพราะว่า บ้านตัวเองก็มีน้องใหญ่นะครับทีนี้ฝนตกเมื่อวาน ฝนตกหนักมากครับประมาณสามชั่วโมงทีนี้น้ำมันขึ้นมันล้นมาเนี่ยมันขึ้นมาตามตามสวนตามนานะครับ มันขึ้นมาน้ำประมาณเท่าหัวเข่านะ ขึ้นมาฝั่งนี้ก็ขึ้นฝั่งนี้ขึ้น พอดีวันนี้เอาเอาเบ็ดมามาเยอะเลยนะเพราะว่าซื้อซื้อเขียดอีโม่เขากิโลหนึ่งครับนี่ กะว่าใส่เต็มสปิริตเลยนะวันเนี้ยเบ็ดก็น่าจะเจ็ดแปดสิบคันน่ะ พอดีไปฝั่งนั้น เจอพี่เขาใส่ก่อนครับอุ้ย นะก็เลยเหลือที่เว้นว่างให้เราอยู่แค่นี้ครับน่าจะใส่เบ็ดได้ประมาณสัก น่าจะยี่สิบสามสิบคันละวะผมว่านะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามชมกลางคืน ตอนนี้ก็ ห้าหกโมงครับก็ใส่เบ็ดต่อไปนะครับใส่เหยื่อเป็นน้ำขึ้นใหม่ ส่วนมากจะเน้นเป็นเขียดนะครับเหยื่อเขียดอีโม่นี่เป็น เหยื่อที่ดีมากๆสำหรับใส่เบ็ดปลาช่อนนะครับ แนะนำเลยนะครับ นี่ เกี่ยวเหยื่อก็จะประมาณนี้นะครับเกี่ยวตรงเอ่อจะงอยปาก แล้วก็ใส่ก็ใส่ให้มันอยู่ประมาณตรงเอวนะครับ เดี๋ยวปักให้ดูครับ นี่ประมาณนี้พอนะครับ เอ้ยกะว่าแบบ เล่นคนเดียวนะน้ำขึ้นใหม่กะว่าเอาเบ็ดมาเยอะๆเลยไปเจอพรานปลาเหมือนกันครับเขาใส่เหยื่อเขียดอีโมเหมือนกัน ก็เลยเอาแบ่งปันกันไปนะครับก็เดี๋ยวใส่ฝั่งนี้ดีไม่ดีไม่แน่ผมอาจจะไปใส่ในทุ่งนานะครับใส่เหยื่อเขียดพอดีมีพี่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเขาใส่เหยื่อเขียดในทุ่งนาครับโอ้ได้ตั้งปลาช่อนปลาดุกปลาไหลเขากินเด้อครับเด้อ นะโอเคครับเดี๋ยวตามดูครับตามใส่กันเลย โอ้โหบรรยากาศครับนู่ ดำเมี่ยมมาอีกแล้วครับผม ถ้าฝนตกจบเลยนะเนี่ย ฝนตกปลากินไม่ค่อยกินนะครับ ดีไม่ดีเขียดเราก็ตายด้วยโดนฝน เอาแต่ก็ยังว่าแล้วครับ มาแล้วก็ต้องใส่ วัดดวงไปเลย นี่ มองนี่เหมาะเลยครับ ตรงมุมตรงนี้นะผมว่ากลางคืนเนี่ยโดนแน่นะครับ เพราะว่ามันมันเป็นสามเหลี่ยม น้ำน้ำมันตันตันแล้วสุดท้าย มันอยู่ตามมุมน้ำที่มันลึกอยู่ข้างๆมุมผมว่าปลาน่าจะมาอยู่ข้างๆมุมเดี๋ยวเราต้องดูครับ ยามค่ำคืนจะเป็นจังได นี่ ใส่แค่นี้พอ อือ ผิดแผนหมดเลยครับวันนี้กะว่าโซโล่เจ็ดแปดสิบคันเลยวันนี้ เอ้ยที่ไหนได้ เจอเขาใส่ก่อน ฟ้าฝนไม่เต็มใจเลยครับดำเมี่ยมมาเลยไม่พลาดหรอกผมว่า
ลองเชิงก่อนอันนี้
ลองเชิงก่อน ถ้าสมมติว่าวันนี้กลางคืนนี้มาอีกประมาณสองชั่วโมงนะครับเนี่ยนาตรงนี้ที่เขาปลูกหญ้าให้วัวครับเต็มแน่ครับ เนี่ยแต่ก่อนน้องใหญ่ เนี่ยมีปลาช่อนเนี่ยเป็นไซส์โลเลยนะครับไซส์โลสองโลสามโล ทุกวันนี้ถูกลอบเข้าหมดครับไม่เหลือหรอก เรียบร้อยอ่ะ เหลือแต่ปลาไซส์เล็กๆ ไซส์ใหญ่ไม่อร่อยครับเราต้องเล่นไซส์เล็กๆใส่ป๊อก
ใส่ปลอก
ใส่ป๊อกห้าวดีจัด คิดว่าน่าจะพอมีตัวบ้างแหละวันนี้ พอได้เล็ม เดี๋ยวใส่ตรงนี้สักอันหนึ่ง เล่นสามดอกเลยครับ
ใส่ ดะดะเลยซี่เลยนะ ยิ่งกว่าบุฟเฟ่ต์
เขามี อย่าว่าแต่บุฟเฟ่ตีน้อยครับนี่ เหยื่อเขียดตีน้อยเหมือนกันครับนี่ใส่ให้เลือกกินเลยครับ สามหลังติดกันเลย หลังนี้หลังนี้หลังนี้เดินสามเก้าต่อเบ็ดหนึ่งคันครับบุฟเฟ่เลยเลือกกินเอา เย้โน เบ็ดคันยาว ค่อนข้างจะเสียบยากครับ มันกะระยะไม่ได้ สู้คันสั้นไม่ได้แต่ความหมาน เท่ากันครับแต่ความมันสู้เบ็ดยาวไม่ได้ครับเวลาปลาดึงโอ้โหสุดยอดมากครับคันแบบวูบวูบวูบนี่เลยสุดยอดไปไปต่อครับเดี๋ยวฝนมาก่อน อ่ะพี่น้องครับก็ เบ็ดคันสุดท้ายครับผมสรุปคือ ใส่เบ็ดได้สามสิบหลังพอครับเพราะว่าไม่มีที่ใส่ว่าจะไปไปต่อเถียงนาครับ นี่เบ็ดเหลืออีกเพียบครับเบ็ดหมานคันอ่อนเมื่อปีที่แล้วครับ ก็เลย ใส่ได้แค่ แค่นาตรงนี้ครับที่น้ำท่วมวันนี้นะครับส่วนฝั่งนั้นก็พี่เขาใส่ไปแล้วนะ ก็ว่าจะไปต่อที่เถียงนาดูท่าทางแล้ว ฝนตกแน่เลยก็เดี๋ยวรอลุ้นแค่สามสิบเบ็ดสามสิบคันนี้ก็พอครับถ้าปลามันกินนะสามสิบก็เอาไม่ทันนะครับนี่เหยื่อเขียดอีโม่ครับผม ใส่ไปเลยครับเบ็ดคันสุดท้ายท้ายก็บอกว่าหมานครับผม จักสิมานออกมาหนักเด้อพี่น้องเด้อ เอ๊ะเนาะ นี่ มาดู รอลุ้นอิทธิฤทธิ์ของเบ็ดหมานคันอ่อนดูครับวันนี้มีทั้งเบ็ดยาวเบ็ด เอ่อ ไอขนาดกลางแล้วก็ขนาดสั้นที่สุดก็คือเนี่ย สั้นที่สุดก็ห้าอันด้วยครับ ส่วนนี้ก็พี่เขาเหลาให้ใหม่อูยาวครับประมาณเม็ดหนึ่งอะนะ คอยดูถ้ามันติดคอยดูการสปริงของตัวเบ็ด มันจะแบบวูดวูดวูดเหมือนอย่างที่ผมพูดไหมโอเคครับตอนนี้ก็กลับบ้านครับผมเดี๋ยวรอชม ตอนยามค่ำคืนครับผมไป อ่ะยามค่ำคืนแล้วครับพี่น้องครับ นะ พอดีตอนเย็นผมไม่ได้เอากล้องมาถ่ายให้ดูนะครับนี่มาแล้วครับสามแต้มเด้อพี่น้องครับ <laughs> พอดีผมขับรถไปร้านค้าผมเลยแวะดูนะครับมาดูเบ็ดมายืนดูอยู่ข้างบนนะครับเพราะว่าเบ็ดผมหายไปไหนนะครับ ก็เลยเดินลงไปดูนี่ครับสามแต้ม แต่ตัวไม่ใหญ่ตัวประมาณน่าจะสองขีดครับก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าประเดิมหมานแล้วครับผมแล้วก็มีหลุดเมื่อเย็นประมาณสี่ตัวเบ็ดสี่คันหลุด แล้วก็ได้สามตัวนะกลางคืนเดี๋ยวไปชมกันครับ ตามลุ้นกันครับว่าจะพอมีแต้มอีกไหม ทุ่มหนึ่งแล้วไม่ใช่มันจะหลุดหมดแล้วนี่ครับ เดี๋ยวตามดูนะครับผม โอ้โห เบ็ดแรกครับพี่น้องครับ มันกัดกบขาดไส้แตกเลย <laughs> โอ้ย มันกัดเล่นเล่นนี่ครับ ไส้แตกหมดเลย โอ้ ตามที่มองน่าจะหลุดหลายตัวอยู่นะครับ เอาเหยื่อมาน้อยด้วยนี่ ใส่ต่อครับ อืม นะเยิ้มๆครับผม เนี่ย นี่เบ็ดตัวนี้ครับ ที่โดนเมื่อเย็นนี่ ตัวนี้เลยครับที่หมานเมื่อเย็นนะครับ ใส่เหยื่อต่อครับผม พอดีเมื่อเย็นก็ไม่ได้มาใส่เหยื่อไว้นะครับ ก็เลยกะว่าจะรอดู เนี่ยช่วงนี้เลย อืม สิบปัดใหม่ เสียงปลากัดครับ เสียงปลาช่อนไล่ตุบตับตุบตับเลย โอ้ย หลุดอีกแล้ว เขียดลอยเลยครับ โอ้ ไส้แตกหมดเลยครับ ไม่เป็นไร
ว่าตึกทำไมวะ
อืม
ដាក់เจอเลยวะ
โอ้โห
มือ มือเรื่อยๆบ้านนั่นนี่ มาชั่วโมงมือมาดอมห้องมาดอมเจอแล้วนี่
โอ้โห น้ำใหม่ครับเอาเรื่องครับน้ำใหม่
ใจขนมเงือบอ่ะเด้อ
นะ หมดอีกแล้วครับ
เด้อขนมเงือบอ่ะ
อันนั้นไม่ตายดูดู โอ้หลุดทุกอันเลยนี่ มาดูช้าด้วยแหละครับ
น้ำใหม่
มัวแต่จวดครับ นะหลุดเลย น้ำขึ้นใหม่ปลามันห้าวครับ ห้าวจัด เอาแล้วครับพี่น้อง นี่นี่นี่เป็นไงครับยวบเลยอันนี้เบ็ดหมานคันอ่อนปีที่แล้วนะครับ มาแล้วครับผม ยามค่ำคืนแต้มแรก ใส่ตำน้ำพริก นี่ เป็นไงครับพี่น้องนี่ เฮ้ย เต็มคาราเบล อย่าหลุดนะ อือหือ มาแล้วครับผม แต้มแรก มันหมานครับ มันสิหลุดนะ ถ้ารู้เท่เลย อู้หลุด ขาดปากเยอะมากครับมันหลุดนะ เรียบร้อยครับผมใส่ตำน้ำพริก นี่เป็นไงแล้ว เป็นไงแล้วโอ้โหมัวแต่เป็กครับผม มัวแต่จวด ก็เลย มาดูเบ็ดช้าหน่อยกลายเป็นแบบว่า โอ้โหหลุดหลุดเยอะมากเกือบทุกหลังเลยนะ แล้วเหยื่อเราก็เอามาน้อยด้วยนะเนี่ย จับเขียดเมื่อคืนได้อยู่สิบห้าตัวต้องไปซื้อน้องมาอีก สุดท้ายไม่มีที่ใส่ ก็เลยใส่เบ็ดอยู่ จำกัดครับสามสิบหลังเอา อย่างว่าครับผม ฮึไม่ใช่เสียงฝนบ่
โอ้โห
ฮึ
มัวเพลง แปะแปะ
โอ้ย โดนแล้ว โดนแล้วครับผม โอ้ยใส่สวย โอ้ใส่งามครับใส่งามครับผม เอาแล้วครับบ้านนี้ปลดยังไงล่ะบ้านนี้ เดี๋ยว
บทสมอลกันนะ
เอาแล้วครับผม อู้พี่น้องเห็นตัวป่าป่ะครับนี่ เนี่ยเห็นป่ะครับ เนี่ย เอาเรื่องดื้อดื้ออุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก็หลุดวะนี่
บทสมอล
เดี๋ยวถอดก่อนครับผม
บท
ถอดก่อนครับ
บทสมอล มันได้ เฮ้ย
เอาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อือหือสายสวย ตัวนี้น่าจะมาสองขีด โอ้ได้อยู่ครับผม โอ้โหกลืนมิดด้ามเลย ดูดิ โอ้โหตัวเบ็ดไม่เห็นเลยจะถอดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องดูครับผม โอ้โหเต็มคาราเบล มิดด้ามครับ ถอนไงวะเนี่ย เฮ้ย นี่ครับ เข้าไปในร่องปากเลยนี่ เออ เดี๋ยวหาทางถอดก่อนถอดไงวะ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว จริงๆปลาช่อนน่าจะเอาครีมมาด้วยนะครับ แกะถุง พอดีชอบตก ตกเหยื่อปลอมครับเวลาปลาติด เอาครีมปลดนี่ ใสสวยครับพี่น้องครับผมมาแล้วครับแต้มที่สองอือ เรียบร้อยหมานหมานหมาน อู้ยพี่น้องครับผมนะก็ดูรอบแรกรอบสองนะครับ เมื่อเย็น เมื่อเย็นผมมาดู คือไม่ได้มาดูหรอกไม่ได้ตั้งใจดูครับก็เลยมาบอกว่าเบ็ดหายได้สามแต้มแต่หลุดสี่ครับ ก็เลยไม่ได้ใส่เหยื่อเขียดไว้คืนนะครับกลัวว่าปลามันจะตื่นก็เลยกลับบ้านว่าจะดูอีกนี่รอบนี้ครับจะเอาเหยื่อมามา มาดูเบ็ดแล้วก็มาใส่มาเติมเหยื่อ นะก็ผลประกอบการก็คือได้สองแต้มครับผมแต่หลุดเยอะครับผม นะน่าจะเป็นปลาไซส์เล็กๆครับที่มันกัด เหยื่อตายครับ นี่ มาแล้วครับผมนี่ ห้าแต้มครับผม ไม่ได้ แห้วเด้อครับดอกเนี่ยอันนี้แค่ดูสองรอบนะ เดี๋ยวรอบที่สามเนี่ยผมวางเหยื่อไปหมดแล้วครับเดี๋ยวรอลุ้นรอบนี้นะครับอีกประมาณสักสามสิบนาทีสี่สิบนาทีเราค่อยมาดูกันนะครับ ว่ามันจะพอหมานให้ไหมนะครับแต่ว่าผมคิดว่า เสียงปลามันกัดเยอะนะปูปั๊บปูปั๊บอยู่แต่ว่าเสียงจากจากฟังจากเสียงน่าจะตัวไม่ใหญ่ครับพี่น้องครับแต่ก็ยังพอลุ้นไม่ใหญ่ก็ช่างขอให้ติดเบ็ดก็พอนะครับเดี๋ยวตามชม รอบสามกันครับผมไป กลับบ้านก่อน อ่ะพี่น้องครับก็ จวดมา <laughs> สองขวดแล้วครับผม เบิดช่างไปสองขวดครับแต่ตาก็จะหวานหวานเสียงก็จะเยิ้มเยิ้มเป็นปกติครับ พอดีมีพี่เอาเขียดมาให้อีกโลนไอ้ครึ่งโล ซื้อเขาไปร้อยหนึ่งครับ นะก็ให้เขาไปแล้วครับ เขียดทางบ้านเขาขายโลเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าบ้านผมโลละสองร้อยนะครับเขียดอีโม นี่ ปลาไม่ได้ไปไหน แต่ปลาได้แล้วครับ แต่เขียดเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปใส่ในทุ่งนาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวรอบสองดูแล้วนี่รอบสามจะไปดูครับฝนก็ทยอยลงมาอยู่รินรินแต่ก็ ผมคิดว่ารอบนี้น่าจะมีลุ้นนะพี่น้องนะ ไปไม่พูดเยอะครับเดี๋ยวมันจะหลุดอีก เมื่อกี้หลุดบรรลัยไส้มาเลยครับผมไป
อื้อหื
เอาแล้วครับ หลุด อือ หลุดครับหลุด บอกแล้วครับ โอ้ดูช้าครับ อันนี้ชั่วโมงหนึ่งเนอะครับผมมาดูเนี่ย ขาดแต่จวดครับ อุ้ยถูกแล้วพี่น้อง
เป็นชาตึก
อู้ของแท้ครับเอาแล้วเอาแล้ว
เป็นชาตึกไว้ไว้
เอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วนี่นี่นี่เรือนี่ อือเอาแล้วครับผม ปูด
โอ้
นี่
ใหญ่อยู่เด้อ
เฮ้ยได้อยู่โอ้ยเบ็ดหมานคันยาว เอ้ยคาตโมเดี๋ยวได้รุดอะครับ อือ อุ้ยได้อยู่ มันติดตรงที่มันเหนียวอยู่ เอาเก็บครับผม ขึ้นบึ๊บนี่ นี
อืม่
หมันคือเก่า ของแท้ครับของแท้ สุดบางยอดครับผมบอกแล้วครับ จังใดเบ็ดหมานจังใดก็หมานครับผมนะ แต่คนก็ยังว่าแล้วครับไม่ค่อยจะหมานเท่าไหร่ครับวันเนี้ย โดนไปสองดอกแล้วครับ เฮ้ยเอาละครับ นี่ แต้มที่หกครับมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเมนูเด็ดๆให้ให้ชมครับ อุตส่าห์ไปดูคลิป YouTube มาเมื่อกี้ ไอที่มานานๆไม่ใช่อะไรหรอกครับ นั่งดู เอ่อดูอะไรวะเมื่อกี้
เมนูปลาช่อน
เมนูปลาช่อนนะครับ
อืม
ไปเจอ ผัด ผัด ผัดอะไรวะ
ผัดผัดปลาช่อนโบราณ
เออ ผัดปลาช่อนโบราณครับนะทอดให้กรอบอ๋อทุยโอ้เข้าปาก ผัดปลาช่อนโบราณทอดให้กรอบแล้วก็ไปผัดพริกแกง นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามดูครับผมที่นานๆก็เนี่ยนั่งดูเมนูปลาช่อนนะเพื่อมีโอกาสได้ผัดให้พี่ๆนาๆได้ชมกันครับเพื่อ จะได้น้ำลายไหลยื้อจังหวะครับผม เอาเก็บครับผมใส่ต่อตามครับผม ของแท้ถ้าเบิ้งยำเศร้าเด้อครับ ตอนนี้ก็ เอ่อ รอบสามได้ตัวเดียวครับแล้วก็มีหลุดบ้างสองตัว นะครับก็เดี๋ยวรอดูยามเช้าเลยฝนก็เริ่มรินลงมาแล้วนะครับ จะยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเช้าแต่คืนเช้าคิดว่าน่าจะพอมีตัวให้อีกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเมนูเด็ดครับอุตส่าห์ดู YouTube นั่งดู YouTube เป็นชั่วโมงครับ <laughs> ปลาจะหลุดเบ็ด <laughs> ต้องมีเมนูแล้วพรุ่งนี้อ่ะ ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับเดี๋ยวเราดูตอนเช้าว่าจะแบบสุดยอดไหมเออไปครับผม Good night อ่ะสวัสดียามเช้าครับผม ก็เดินมาสามสี่หลังหลุดหมดเลยครับ เหยื่อเขียดหายหมดเออ พอมีตัวไหมน้อง เดี๋ยวไม่เก็บเบ็ดครับ เดี๋ยวจะมาซ้ำเย็นนี้ครับเดี๋ยวจะมาซ้ำใหม่ เก็บปล่อยเบ็ดไว้เงี้ยแต่ไม่ใส่เหยื่อไว้กลางวันนะครับเพราะว่างูเยอะครับเดี๋ยวงูมันมากิน ดูครับ เออหลุดด้วยนี่ เบิ้ง เนี่ย สาย พี อี ม้วนเลยครับ เอา เอา เอามีลุ้นครับผมไม่ลุ้นครับผม โอ้มันแม่นตายแล้วบ่ครับโอ้ตายแล้วพี่น้อง เออ โอ้ยตายจ้อย น่ะ กลืนเลยครับ นี่ มาแล้วครับแต้มแรกของเช้าครับผม จิ๋วแต่แจ๋วครับอย่างน้อยก็ได้ตัว เก็บครับผม หลุดทั้งหมดเลยครับดูเขียดหาย เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยครับผม นี่นี่ เรียบร้อย โอ้โหโอ้โห โอ้โหดูคันครับผมคันอ่อน เนี่ยข้อดีของคันอ่อนก็เป็นเงี้ยครับ เวลาติดแล้วมัน มันเด้งดึงนะครับมันจะวูบวูบเลย ดูครับ ปลาตัว เท่า <laughs> ปลาตัวละขีดดูคันครับผม ปลาตัวละขีดแต่ดูคันก่อนครับโคตรอ่อน นะ ความมันของการใส่คันอ่อนมันเป็นอย่างนี้แหละครับนี่ ตัวละขีดก็แจ๋วครับผม ที่หนึ่งเก็บคือเก่าครับผม พอได้ตำน้ำพริก เอ้ยไม่ตำน้ำพริกหรอก เดี๋ยวจะไป อุตส่าห์นอนดูสูตร ผัด ผัด ผัดปลาช่อนโบราณ ใส่อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งครับค่อยทำ มาแล้วมาแล้วสองแต้ม หลักฐานครับผม นี่ หญ้ายังติดอยู่เลย เออหลุดครับพี่น้อง ยังว่าครับ อืม ไม่เป็นไรครับได้บ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติครับไม่ต้องไปซีเรียสมัน เขียดยังดิ้นทุกตัวเลยนะพี่น้องนะแต่ว่าปลาไม่เอา เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวจะถอนจากตรงนี้ไปใส่ตรงนั้นที่เดิมครับไอ้ตรงเขียดที่มันเป็นๆอยู่เดี๋ยวไปใส่ตรงที่หลุดเยอะๆเดี๋ยวเมนูเช้านี้ตามครับ ผัดปลาช่อนโบราณเอออุตส่าห์ดูสูตรไว้จนปลาหลุดหมดอะครับเป็นชั่วโมงอะครับนะ โอเคครับผม กลับบ้าน ตอนเช้าครับพี่น้องอีกสองแต้ม กลางคืนก็ นี่เทไปเลยครับผมโอ้ได้หลายอยู่ครับ เบ็ดสามสิบหลังเหยื่อเขียดดูสองรอบสามรอบครับ ส่วนมากก็มีแต่หลุดหลุดเยอะมากครับหลุดเป็นสิบเลยนะครับ พอดีก็จวดหนักไปหน่อยครับสอง <laughs> ช้างสองตัวครับมันก็เลย ลีลาหน่อยครับไม่ได้ไปดูปกติใส่เบ็ด ประมาณสามสิบนาทีเขาก็เดินดูกันแล้วครับแต่เราก็ช้างมันสยบ ก็เลยนั่งดู YouTube เมนู ผัดพริกแกงปลาช่อนโบราณจาก จากครัวคุณต๋อยครับ รายการคุณต๋อยนะ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออ ดีเนาะ เจ็ดแต้มครับเช้านี้ ยื้อขัก ใส่ซุปเปอร์จิ๋วก็มาครับอันนี้ก็กลืนเลยตายครับกลืนกลืนลึก นี่ก็ไซส์สวยครับ ไซส์น่าจะไม่เกินสามขีด แต่ละตัวโอเคครับเดี๋ยวไปหาทำกับข้าวกินครับอุตส่าห์ดูคลิปตั้งเยอะแล้วไม่ไม่ทำไม่ได้แล้วไป เรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่สิให้เบิ้งครับผม อุตส่าห์ไปดู YouTube มาตั้งป่าหลุดไม่รู้เท่าไหร่ <laughs> ต้องได้กินครับ ปลาช่อน ผัดพริกแกงโบราณสูตรตามครัวคุณต๋อยครับรายการในทาง YouTube นี่ ครับพี่น้อง
ซิม
เดี๋ยวซิมให้เบิ้งครับผม แรกก็ขอเป๊กหนึ่งก่อน
อืม
อืม
น้ำลำไยเหรอ
ไข่ก่อนเลยครับผม ไข่ก่อนเลยครับผม อืม อืมโยด หนังทองครับ อือหือ อร่อยจริง ไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะครับผัดง่ายๆเลย ทอดปลาให้กรอบ แล้วก็ตำเครื่องพริกแกงใส่เกลือกับน้ำตาลแค่นั้นเองครับอู้อร่อยมากลองไปทำ กินดูนะครับ ยิ่งปลาช่อนนายิ่งยิ่งแบบเนื้อจะฉ่ำแล้วก็ มีอรรถรสไม่เหมือนปลาเลี้ยงนะครับปลานา โอเคครับ วันนี้เบ็ดสามสิบหลังก็ได้ประมาณนี้ได้ปลาแปดตัวไซส์เล็กบ้างใหญ่บ้างแต่ส่วนมากก็มีแต่เล็กนะครับหาตัวใหญ่ไม่เจอ ยังไงก็ฝากพี่ๆเอ่อนานากดติดตามช่างเดิบ เอ่อคืนหมานแล้วก็ช่องหากินง่ายๆสไตล์ช่างเดิบผมมีสองช่องนะครับ อีกช่องหนึ่งผมทำเกี่ยวกับเอ่อขายของครับคือขายพวกคลืนดักนกอะไรพวกนี้ครับเข้าไปดูที่ช่องเอ่อช่างเดิบคลืนหมานนะครับส่วนช่องนี้ก็จะเป็น ช่องหากินง่ายๆสไตล์ช่างเดิบนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับอาจจะมีพูดผิดบ้างถูกบ้างก็ ช่างมันไม่เป็นไรนะครับดูให้อย่าไปซีเรียสกับผม ผมก็สไตล์แบบนี้แหละครับนะ ก็ ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม